อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระ สมานันตระปัจจโยโยปุเรชาตปัจจโยอปัจจโยติ
ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็น เข้าสู่พิธีการ ฌาปนกิจร่างของคุณแม่สุพรรณีบุญรอดนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าถึงตรงนั้นนะครับขอฝากกลอนเพื่อเป็น อนุสติเตือนใจสักนิดหนึ่งนะครับให้กับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ มรณานุสติไซเตือนใจ แม้ยิ่งใหญ่สักเพียงไหนไม่พ้น สูงสุดกลับสู่สามัญทุกคน ไม่อาจจักอยู่พ้นจิตกาธาน อันเกิดแก่เจ็บตายสังสารวัฏสรรพสัตว์เวียนว่ายวัฏฏะสงสาร เวลาอยู่เร่งสะสมแต่บุญทาน เพราะนิพพานพาสรานพ้นบ่วงกรรม ขอนอบน้อม กับคารวะไปยัง องค์หลวงพ่อศรีนวล นะครับ พุทธปฏิมาศักดิ์สิทธิ์ของ หนองบัวสันตุ กราบนมัสการท่านพระครูปทุมสันติธรรม เจ้าคณะตำบลหนองบัวสันตุ เจ้าวาดวัดหนองบัวสันตุประธาน ฝ่ายสงฆ์ กราบนมัสการไปยังท่านพระเถรานุเถระภิกษุสามเณร ที่เคารพอย่างยิ่งทุกรูป กราบเรียนไปยังท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มหาสารคามนะครับเขตอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับท่านเป็นสจที่น่ารักที่สุดของพวกเรานะครับตลอดวันนี้ก็ท่านให้เกียรติให้ความเมตตามาเป็นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ในวันนี้นะครับ พี่น้องท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เดินทางมาสู่บริเวณ ฌาปนสถานวัดหนองบัวสันตุของเรานะครับ ซึ่งมาร่วมในงาน ฌาปนกิจร่างของ คุณสุพรรณีบุญรอดนะครับหรือคุณแม่สุพรรณีบุญรอดในวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่คุณแม่สุพรรณีท่านได้ถึงแก่กรรมไปตั้งแต่วันที่ สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผู้เป็นสามีสุดที่รัก นะครับลูกๆก็แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตากับคุณบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมมาตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับก็เป็นเวลาสองคืนซึ่งเมื่อคืนก็เป็นคืนสุดท้ายครับวันนี้ก็ได้นำร่างอันไร้วิญญาณของแม่มาตั้งไว้ที่ บริเวณเมรุของเราเพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และก็ฌาปนกิจศพในวันนี้นะครับ ครับกับผมนายสังคมพิมพ์ขวัญครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุนะครับวันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางด้านเจ้าภาพให้ดำเนินหน้าที่เป็นพิธีกร ในงานฌาปนกิจศพของ คุณสุพรรณีบุญรอดหรือคุณแม่สุพรรณีบุญรอดนะครับในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าในส่วนตัวและกับครอบครัวก็มีความสนิทชิดเชื้อครับถือว่าเป็น เกียรติได้มาร่วมส่วนดวงวิญญาณในวันนี้นะครับ ครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการในวันนี้ครับขออนุญาตนำเรียนขั้นตอน ต่างๆเพื่อให้กับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าท่านที่มีส่วนในพิธีสำคัญวันนี้นะครับได้รับทราบก่อนพอคร่าวๆพอที่จะทำให้พิธีได้ราบเรียบเรียบร้อยดีนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับเราก็จะร่วมกันถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกและไว้อาลัยกับผู้วายชนนะครับอยู่หน้าเมรุนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการรับเงินสงเคราะห์ศพนะครับสงเคราะห์ให้กับญาติของผู้วายชนนะครับซึ่งวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็หลายคณะบุคคลที่จะร่วมนะครับมอบร่วมทำบุญให้กับผู้วายชนในวันนี้นะครับ ครับหลังจากที่ทางด้านเจ้าเจ้าภาพได้รับมอบเงิน ต่างๆนะครับเป็นเงินสงเคราะห์ญาติผู้วายชนเสร็จแล้วนะครับเจ้าภาพก็จะ มีกิจอันเป็นกุศลมอบให้กับกองทุนหรือว่าให้กับหน่วยงานสาธารณประโยชน์ในชุมชนของเรานะครับหน่วยงานที่หนึ่งก็วัดหนองบัวสันตุ วัดหนองบัวใต้โรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวสันตุศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์หนองบัวสันตุ ตู้ยามหนองบัวสันตุหน่วยอปพรและหน่วยจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นพิธี ทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับเป็นไตรเปิดนะครับวันนี้ทางด้านเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุนะครับท่านสมมาตรสาวทองขาวนะครับ ลำดับต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธี ทอดผ้าบังสุกุลนะครับวันนี้มีทั้งหมดอยู่ แปดชุดนะครับมีทั้งหมดอยู่แปดชุดนะครับชุดที่หนึ่ง มีทั้งหมดเก้าชุดนะท่านนะครับเป็นทั้งหมดเก้าชุดนะครับชุดที่ หนึ่ง สอง สามจนถึงชุดที่แปดนะครับ ก็ทำความเข้าใจว่าท่านมารับในส่วนของผ้าบังสุกุลหรือซองปัจจัยบังสุกุลจากทางด้านผู้ช่วยพิธีกรนะครับแล้วก็ไปวางทับได้ได้สายสิญจน์ถ้างานอย่างนี้เป็นได้ สายสายโยงนะครับทับสายโยงเสร็จแล้วก็ ท่านก็กลับไปเก้าอี้รับรองนะครับ ส่วนชุดสุดท้ายนะครับส่วนชุดสุดท้ายก็หลังจากที่ท่านวางผ้าวางซองปัจจัยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านได้นั่งรอรับการพิจารณาจากคณะผู้ท่าน นะครับก็เป็นจบพิธีนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก่อนที่จะถึงพิธีทอดผ้าไตรสำหรับท่านประธานเป็นไตรสุดท้ายนะครับกับผมก็ขออนุญาตได้นำเรียนประวัติพอสังเขปซึ่งเป็นประวัติของผู้วายชนนะครับให้ทุกท่านได้ทราบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็จะต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลสำหรับท่านประธานวางดอกไม้จันทร์แล้วก็เสร็จพิธีครับ วันนี้ผู้ช่วยพิธีกรของเรานะครับประกอบไปด้วยท่านสปตอุทัยนนทศรีนะครับจากทีมงานของเรานะครับท่านทองสา ทองดาวปีนักษาครับผมหรือป่าต้อยของเรานะครับแล้วก็ท่านทรงเดชแก้วตานะครับผมและในส่วนของที่พิธีกรทางฝ่ายศาสนพิธีกรของเราคุณพ่อบุญตาโอเทพาคุณ พ่อสิงห์มมีสุขนะแล้วก็ทีมงานนะครับในส่วนของ ฝ่ายฝ่ายจัดการศพนะครับก็ประกอบไปด้วยท่านสบตบุญเฮืองโพเสงดาท่านผู้ช่วยสปเอิร์ธนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้เรียนเชิญเลยครับนิมนต์ สามเณรนะครับนิมนต์สามเณรบวชน้ำไฟนะครับ เชิญข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญไม่ว่าจะเป็นสามีเป็น บุตรธิดารวมไปถึง ญาติพี่น้องที่จะร่วมถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึก นะครับเป็นการให้เกียรติและไว้อาลัยนะครับระลึกถึงคุณงามความดีของผู้วายชนครับ เรียนเชิญครับ ครับหลังจากที่ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นการ มอบเงินให้กับญาติผู้วายชนในสมาคมหรือว่ากองทุนต่างๆนะครับ ครับต่อไปก็เรียนเชิญญาตินะครับท่านที่พอที่จะยืนได้อยู่ข้างหน้านะครับเพื่อเป็นเกียรติในการ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายภาพเพื่อที่จะทำพิธีมอบ ต่างๆข้างๆรูปของ คุณสุพรรณีบุญรอดนะครับ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวแทนกองทุนต่างๆนะครับขอบคุณบริษัท เอ ไอ เอ นะครับขอบพระคุณ หน่วยงานที่มาร่วมในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ มอบเงินเพื่อสาธารณประโยชน์ในชุมชนครับวันนี้ทางด้านเจ้าภาพก็มีจิตอันเป็นกุศลนะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แด่ดวงวิญญาณของคุณ สุพรรณีบุญรอดในวันนี้ครับหน่วยงานแรกที่จะได้รับเงินกองทุนจากทางด้านเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญตัวแทนจากวัดหนองบัวสันตุครับเรียนเชิญ ท่านวิยาวัจกรหรือท่านที่ได้รับมอบหมายครับเรียนเชิญครับ หน่วยงานที่สองครับวัดหนองบัวใต้นะครับเรียนเชิญต่อเลยนะครับ เรียนเชิญวัดหนองบัวใต้ต่อเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ หน่วยงานที่สามครับโรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุครับวันนี้ท่านคุณครูประมุงสุริยภาพก็เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนให้กับทางด้านโรงเรียนนะครับที่จะรับมอบเงินนะครับ หน่วยงานที่สี่ครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวสันตุครับ หน่วยงานที่ห้าครับ คุณครูตัวแทนจากศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์ครับ หน่วยงานที่หกครับ จากตู้ยามหนองบัวสันตุครับ หน่วยงานที่เจ็ดครับ ใช้ใช้เพิ่นซอยเขากับไอ้เพิ่นซอยเลย นะครับอันตัวนี้ซอยเพิ่นซอยเลยนะ หน่วยงานที่เจ็ดครับ หน่วยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับอปพรครับ และหน่วยงานที่แปดนะครับ ชมรมจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดหนองบัวสันตุครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณทางฝ่ายผู้ช่วยพิธีกรร่วมนะครับจากบริษัท เอ เอ จำกัดด้วยนะครับวันนี้ก็ได้ให้ความกรุณามาเป็นฝ่ายผู้ช่วยพิธีกรด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับจากบุญกุศลนะครับต่างๆที่ทางด้านเจ้าภาพได้ อุทิศให้กับทางฝ่าย คุณแม่พันนีวันนี้นะครับขอให้เป็น พลังหนุนส่งให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สุพรรณีบุญรอดสู่สู่ผู้ที่บนสวงสวรรค์ครับขอบคุณญาติครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่ทางด้านญาติได้ บำเพ็ญกุศลมอบเงินให้กับกองทุนสาธารณประโยชน์ต่างๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีในการ ทอดผ้านะครับนะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ในชุดแรกจะเป็นชุดไตรหนึ่งไตรนะครับเป็นชุดไตรเปิดนะครับไตรบังสุกุลนะครับวันนี้ทางด้านเจ้าภาพ ได้รับความเมตตากรุณาจากท่าน ผู้บริหารสูงสุดของตำบลของเรานะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุครับโอกาสนี้กับผม ขอได้เรียนเชิญท่านนายกสมมาตรสาทองขาวครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุครับก่อพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลแรกครับ เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระคุณเจ้านะครับพระเลขาเจ้าคณะตำบลหนองบัวสันตุ นะครับหนองบัวกาเหรียญ อำเภอพยัคฆ์นะครับ พระเลขาเจ้าคณะตำบลหนองบัวกาเหรียญใช่ไหมครับ หนองบัวเฉยๆนะครับ ขอนมัสการขออภัยครับก็อาจจะ เขียนมากำกวมนิดหนึ่งนะครับกราบนิมนต์ครับเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลแรกนะครับกราบนิมนต์ครับ วันนี้ก็ต้อง นมัสการขอบพระคุณคณะพระคุณท่านนะครับที่ ได้มาเป็นเนื้อนาบุญในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ให้กับญาติผู้วายชนและท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ นะครับประนมมือบำเพ็ญกุศลพร้อมกับท่านนายกสมมาตรครับ สาธุ กับนมัสการท่านเลขาเจ้าคณะตำบลหนองบัว จากอำเภอพยัคฆ์นะครับ ขอบพระคุณท่าน นายกสมมาตรสาทองขาวเป็นอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการทอดผ้า บังสุกุลนะครับแล้วก็ ซองปัจจัยไทยธรรมหรือซองปัจจัยบังสุกุลที่เราเรียกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำพิธีในการทอดถวายอยู่ในศาลาพิธีนะครับ ขออนุญาตให้ทีมงานฝ่ายชุมชนพิธีกรได้เตรียมสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คงจะพร้อมนะครับ ในชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อำนวยแก้วบุตรสา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งหนองบัวสันตุครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญผู้ใหญ่บุญรองด้วงบุญดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ท่านที่สามเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เสงสังสุวรรณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ท่านที่สี่เรียนเชิญท่านผู้ช่วยสุบินราชาหมื่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ท่านที่ห้าเรียนเชิญท่านผู้ช่วยลักมณีพาหพรหม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง และท่านที่หกครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยกวีสุวรรณธาดา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองครับ ชุดที่หนึ่งครับ เรียนเชิญทั้งหกท่านครับ ครับหลังจากที่ได้ผ้าเสร็จแล้วแล้วนั่งรอคณะแป๊บหนึ่งนะครับเราจะ กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ
รูปัง
ครบ ครับเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ นะครับในชุดที่สอง นะครับ ในชุดที่สองครับท่านที่หนึ่งครับ เรียนเชิญท่าน เลขาประยูรนางศรีคุณ เลขานุการท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุครับ เจ้าคณะตำบลที่ ท่านที่สองครับเรียนเชิญท่านสบตอุทัยนนทศรีครับ ท่านที่สามเรียนเชิญท่านสอบต บุญเฮืองโพแสงดาครับ ท่านที่สี่ครับเรียนเชิญท่าน คุณหมอกัญจพันธ์กระต่ายทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวสันตุ ท่านที่ห้าเรียนเชิญ ร้อยตำรวจโทสมพงษ์แก้วแกมเกต ท่านที่หกเรียนเชิญท่านเกษตรธีรพงศ์ คาคะสมบูรณ์ครับท่านนี้เรียนเชิญ ทั้งสองท่านเอ่อทั้งหกท่านในชุดที่สองครับ ครับเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับต่อไปเป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญ อดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุครับเรียนเชิญคุณพ่อบุญมากโคตรไกรสอนครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญ คุณพ่อสมหมายตันประสาทครับ ท่านที่สามเรียนเชิญคุณพ่อบุญตาโพเทพา ท่านที่สี่เรียนเชิญคุณพ่อสิงห์หม้อมีสุข ท่านที่ห้าเรียนเชิญคุณครูสำริดแก้วตา และท่านที่หกเรียนเชิญคุณพ่อสุชาติพิมพ์จันทร์ครับ เรียนเชิญ ในชุดที่ สามครับเชิญครับ นี่เนาะนี่เนาะ นี่ครับเนาะ ครับพร้อมแล้วก็กล่าวคำถวายพร้อมกันครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ต่อไปเป็นชุดที่สามนะครับในการทอดผ้าบังสุกุล นะครับ ชุดเอ่อชุดที่สี่นะครับขออภัยครับชุดที่สี่ท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่าน ร้อยตำรวจเอกชยุทธมารศรีครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญคุณสหชัยอุตราครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญ คุณจิรวัฒน์ บัพชาติครับ ท่านที่สี่ครับเรียนเชิญคุณธมิตาศรีขันธ์ครับ ท่านที่ห้าครับเรียนเชิญ คุณณัฐนิชา รุโถนะครับ และท่านที่หกครับเรียนเชิญคุณขวัญเรือนรอดสุโขครับ เชิญทั้งหกท่านครับ ก็เป็นชุดของ ทีมงานจากบริษัท เอ ไอ เอ นะครับ ครับเรากล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับขอบคุณมากครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีทอดผ้า ไตรบังสุกุลในชุดของท่านประธานนะครับ ซึ่งวันนี้ทางด้าน เจ้าภาพนะครับญาติของผู้วายชนวันนี้นะครับ ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดสุดท้ายในวันนี้นะครับ โอกาสนี้ครับกับเรียนเชิญท่านสจธีรวัฒน์ ทุดีนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับโอกาสนี้เรียนเชิญครับ ครับขอได้รับความเมตตาครับกราบนิมนต์ ท่านพระครูปทุมสันติธรรมเจ้าคณะตำบลหนองบัวสันตุ เจ้าวาดวัดหนองบัวสันตุครับ เป็นองค์ประธานในการ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลประธานครับ กราบนิมนต์ครับ ครับโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านครับประนมมือบำเพ็ญกุศล พร้อมกับท่านประธานครับ สาธุ นมัสการขอบพระคุณ องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับ ท่านเป็นประธานในการ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกับเป็นประธานในการประชุมเพลิงฌาปนกิจในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทางด้านประธานท่านสจธิวัฒน์ทุมดีนะครับครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการวางดอกไม้จันทร์เพื่อสลายร่างของ คุณแม่สุพรรณีบุญรอดนะครับหนองบัวสันตุเราจะขึ้นข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ลงตรงกลางนะครับ ครับวันนี้ในนามของเจ้าภาพนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านสจธีรวัฒน์ทุมดีนะครับท่านนายกสมมาตรสาวทองขาวนะครับและก็ท่านทุกคนทุกท่านนะครับที่เกียรติมาร่วมงานในวันนี้เป็นอย่างสูงครับผม ยังไงก็ ท่านไหนที่พอที่จะเดินทางก็ เข้าไปในบ้านนะครับทางด้านเจ้าภาพก็มีอาหารไว้เลี้ยงเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ เอาวันนี้ทางด้านเจ้าภาพไม่มีอะไรที่จะตอบแทนในน้ำใจทุกคนทุกท่านครับก็จะมี ของชำร่วยเป็น ถุงอาหารถุงนมนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับ นะครับก็ในนามของเจ้าภาพก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับท่านไหนที่เดินทางกลับก็ขอให้กลับด้วยความสวัสดิภาพครับ กับผมสังคมพิมพ์ขันนะครับขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในวันนี้ค่ะตกบกพร่องประการใดก็ต้องกราบขออภัยครับขอยุติการทำหน้าที่เพียงเท่านี้ครับ